แมลงนะครับอาจจะรู้สึกว่าเป็นของแปลกบางทีก็ยังรู้สึกว่าจะกล้ากินหรือเปล่านะครับ
คนเรายังติดภาพจำแมลงเป็นสัตว์สกปรกอยู่ค่ะ ถ้าสามารถสร้าง mindset ใหม่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
วันหน้านะครับเมื่อเอามาแปรรูปแล้วก็ทำเป็นอาหารชนิดใหม่ๆนะครับบางทีเรากินเข้าไปเราอาจจะแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำจากโปรตีนจากแมลงก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจควรลิ้มลองกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Q Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Future Food Forum สองพันยี่สิบสอง Where is the Future of Future Food เป็นงานที่จะนำทุกท่านมาร่วมเดินทางสู่ประสบการณ์ใหม่ เพื่อพบกับคำตอบของอาหารแห่งอนาคตค่ะ แมลงคืออาหารอนาคตของโลกที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เพราะแมลงหลายชนิด เช่น จิ้งหรีดเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงมากกว่าเนื้อวัว เนื้อไก่ และเนื้อหมู ที่สำคัญนะคะ เพาะเลี้ยงง่าย และมีต้นทุนการผลิตต่ำ จึงเหมาะสำหรับการจะมาเป็นแหล่งอาหารอนาคตนั่นเองค่ะ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ร่วมผลักดันและสร้างความยั่งยืนให้อาหารในประเทศไทย ได้จัดงานสัมมนา Future Food Ideation Workshop การระดมความเห็นเพื่อพัฒนาแนวทางดำเนินงาน หรือแก้ไขปัญหา เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแมลงของไทยสู่การเติบโตที่ยั่งยืน
ค่ะ มกช ได้จัดการสัมมนาระดมความเห็นเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแมลงของประเทศไทยอย่างยั่งยืนขึ้นนะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของภาคเอกชนที่ผลักดันงานด้านอาหารแห่งอนาคตของประเทศไทยนะคะ ซึ่ง เวิร์กช็อปในครั้งนี้เราจัดขึ้นภายใต้เวทีที่เรียกว่า Future Food Forum ปีที่ สาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาล Bangkok Design Week ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ การจัดเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดความร่วมมือและการระดมความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียใน supply chain แมลงของไทยนะคะ เพื่อให้ทุกฝ่ายมาร่วมกำหนดทิศทางและแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมแมลงของประเทศไทยให้เป็นไปอย่างยั่งยืนนะคะ โดยในการสัมมนาระดมความเห็นในครั้งนี้เราแบ่งการระดมความเห็นออกเป็นสองส่วน ประเด็นแรกก็คือการพัฒนาแมลงกินได้เพื่อใช้เป็นอาหารมนุษย์ แล้วก็ประเด็นที่สองก็จะเป็นประเด็นที่เป็น hot issue ในปัจจุบันนะคะ ก็คือการพัฒนาตัวอ่อนแมลงทหารเสือหรือว่า Black Soldier Fly หรือ บี เอส เอฟ เพื่อใช้เป็นแหล่งโปรตีนทดแทนในอาหารสัตว์ ซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้เราก็ได้มีการเตรียมงานล่วงหน้ากับหลายฝ่ายหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งผู้เชี่ยวชาญของภาครัฐ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาคการศึกษารวมทั้งภาคเอกชน โดยในครั้งนี้เราได้ร่วมดีไซน์รูปแบบของการระดมความเห็น ขึ้นมาเป็นในรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราใช้เมนูอาหารที่รังสรรค์ขึ้นจากแมลงเนี่ยเป็นเครื่องมือมาช่วยในการขับเคลื่อนแล้วก็สร้างแรงจูงใจในการออกไอเดียของผู้เข้าร่วมการสัมมนานะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้จัดให้มีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นได้มากที่สุด แล้วก็ให้มีการนำเสนอ ผลการระดมความคิดเห็น แล้วก็ให้ทุกฝ่ายได้ให้คอมเมนต์นะคะ ในการสัมมนาครั้งนี้มกช.ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งนะคะ เนื่องจากเราได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ทุกภาคส่วนเนี่ยต่างได้เห็นถึงความสำคัญของแมลงนะคะ ที่จะใช้ในการเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกของโลกในอนาคต แล้วก็เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตโปรตีนแมลงหลักของโลกนะคะ
ในเรื่องของอาหารอนาคตนะครับ อย่างเช่นสักประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้เวลาพูดถึงโปรตีนทางเลือกนะครับ ก็มีการคาดการณ์ไว้ว่า อาจจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเนื้อสัตว์ที่มาจากฟาร์มตามระบบการผลิตแบบปัจจุบัน ส่วนที่สอง จะเป็นเรื่องของเนื้อสัตว์ที่มาจากการเพาะเลี้ยงในห้องแลบ และส่วนที่สามก็คือเรื่องของ โปรตีนจากแหล่งทางเลือกใหม่ๆ แหล่งใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นโปรตีนจากแมลง ที่กำลังเริ่มต้นปัจจุบันนะครับ หรือว่าโปรตีนจากพืชที่เขาเรียกว่าเป็น plant based protein นะครับ ก็กำลังเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น และวันหน้าก็จะมีราคาที่ถูกลง มกช.ตอนนี้ก็มีการออกมาตรฐานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโปรตีนจากแมลงนะครับ มีการออกมาตรฐาน จี เอ พี ฟาร์มจิ้งหรีด นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการศึกษาที่เตรียมที่จะออกมาตรฐานฟาร์มเพาะเลี้ยงแมลงอื่นๆนะครับ อย่างเช่น การเพาะเลี้ยงหนอนไหมนะครับ การเพาะเลี้ยงตัวอ่อนผึ้ง หรือว่าด้วงสาคูนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นแมลงที่มีศักยภาพที่จะส่งเสริมให้เป็นการเลี้ยงในระดับฟาร์ม แล้วก็ขยายผลไปเป็นระดับอุตสาหกรรมได้นะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแมลงที่จะเอามาเพาะเลี้ยงเพื่อผลิตเป็นอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็จะทดแทนวัตถุดิบอาหารสัตว์ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและกำลังอยู่ในระหว่างศึกษาข้อมูลเพื่ออาจจะจัดทำเป็นมาตรฐานในขั้นตอนต่อไปครับ
คิดว่า Future Food เป็นสิ่งที่สำคัญต่ออนาคตของประเทศไทยมากๆอะค่ะแล้วก็ของโลกด้วย เพราะว่าตอนนี้มันก็คือมีวิกฤตปัญหาอาหารต่างๆ เช่นอาหารไม่เพียงพอหรือว่ามีเรื่องปัญหาของ Food Waste ถ้า Future Food สามารถมาช่วยแก้ปัญหาในจุดๆนี้ได้ก็จะดีค่ะ
ตัวที่จะมาทดแทนลักษณะของเนื้อสัตว์ได้คิดว่านอกจากที่จะเป็นพวก ธัญพืชหรือว่าอย่างอื่นแล้วอะค่ะคิดว่าตัวแมลงก็น่าจะเป็นเหมือนทางเลือกที่ดีแล้วก็เพาะพันธุ์ได้ง่ายในไทย
แต่ว่าคนเรายังติดภาพจำแมลงเป็นสัตว์สกปรกอยู่ค่ะ ถ้าสามารถสร้าง mindset ใหม่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ผู้บริโภคบางส่วนอาจจะยังยกตัวอย่างเช่นแมลงนะครับ อาจจะรู้สึกว่าเป็นของแปลก นะครับ บางทีก็ยังรู้สึกว่าจะกล้ากินหรือเปล่านะครับ แต่ว่า วันหน้านะครับเมื่อเอามา แปรรูปแล้วก็ทำเป็นอาหารชนิดใหม่ๆนะครับ บางทีเรากินเข้าไปเราอาจจะแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ทำจากโปรตีนจากแมลงนะครับ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารที่ดีนะครับ ต่อไปก็จะมีการพัฒนาให้มีรสชาติมีอะไรที่ดีแล้วก็อาจจะดีกว่าโปรตีนปัจจุบันด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ควรลิ้มลองกันนะครับ